การปฐมพยาบาลเมื่อเลือดกำเดาไหล เลือดกำเดาไหลเกิดจาก
สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนรู้ไหมคะว่าเลือดกำเดาไหลเกิดจากอะไร เลือดกำเดาไหลนะคะ เกิดจากการกระแทกนะคะ หรือว่าการแคะแกะเกาบริเวณจมูกนะคะทำให้เส้นเลือดฝอยบริเวณจมูกเนี่ยแตกง่ายค่ะ โดยมักจะเกิดในช่วงที่มีอากาศร้อนหรือหนาวนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า เลือดกำเดาไหลเนี่ยห้ามเงยหน้าเด็ดขาดค่ะ
การปฐมพยาบาล
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก้มศีรษะลงเล็กน้อย บีบจมูก นาน สิบ นาที และให้หายใจทางปากค่ะ ขั้นตอนที่สอง ประคบน้ำแข็งหรือผ้าเย็นบนสันจมูก และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ถ้าหากทำขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สองแล้ว เลือดกำเดายังไม่หยุดไหล ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ ค่ะ และนี่นะคะ ก็คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ในกรณีที่มีเลือดกำเดาไหลค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ